สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องต้อยสิมาเฮ็ดลาบเนาะ อันนี้เป็นอันน้องต้อยซื้อเมื่อวานเด้อ โตกระฮอกเด้อ โตกระฮอก น้องต้อยสิมาเฮ็ดลาบเด้อ อันนี้กะหมากถั่วซอย หมากเผ็ดซอยเด้อ เฮาสิใส่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กะหอมเฮา อันนี้กะผักบั่วเด้อ ผักบั่วที่เฮาซอยแล้ว แล้วกะอันนี้กะหอมรวมหรือว่าหอมลาบเนาะ แล้วเฮาก็สิมาใส่เนาะ อันนี้กะข้าวคั่วเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ข้าวคั่วนำเด้อ หมากเผ็ดผงเฮาบ่ได้ใส่ เฮาใส่แต่หมากเผ็ดซอยเด้อ อันนี้ก็สิเป็นน้ำปลาแดกน้องต้อยต้มเด้อ ใส่ลาบ ต้ม อันนี้น้องต้อยซื้อเมื่อวานนี้ โตอันเฮาปิ้งเด้อ เฮาปิ้งแล้วเฮาก็สิมาพัก พัก พัก มุ่นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮาก็สิใส่แป้งนัวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลายๆ นิดนึงนะ เพราะว่าลาวมักกินแป้งนัวเนาะ อันนี้น้ำปลาแดกเฮาเอาะเว้น ปลาแดกสุกเด้อ น้ำปลาแดกสุกเด้อ เฮาก็คนให้น้ำแป้งนัวมันแตกเนาะ บาดน้องต้อยใส่ คือว่าน้ำมันน้อยโพด น้ำปลาแดกอีกหน่อยหนึ่งไป เด้ คนให้มันเข้ากัน น้ำมันน้อยโพดเด้อ เฮาใส่อีกจักหน่อยหนึ่งเพื่อใส่หอม เด้ นัวพี่น้อง เฮาก็สิใส่หมากถั่วกับหมากเผ็ดเด้อ ลาบกระฮอก กระฮอกก็คือโตหนูหั้นเด้อ แต่ว่าโตมันแดง นี่ อู้ หมากถั่วหลาย พอดีเนาะ หลายคนกิน เว้าเองเออเอง ตอนสุดท้ายก็ใส่หอมเด้อ ใส่หลายๆ จะแซ่บ น้องต้อยมักหอม ข้าวคั่วเฮาก็ใส่หมดนี่แหละ พี่น้อง แซ่บบาดนี้ ใส่ อันนี้ก็แล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลาบน้องต้อยเฮ็ดแล้วล่ะ มีแต่หมากถั่ว <laughs> ลาบกระฮอกเด้อพี่น้อง แล้วล่ะ เป็นป่นมะเขือเด้อพี่น้อง ผักมาเด้อ ผักสะไลเด้อ ผักกับก็บ่มีผัก เก็บผักอยู่เฮือนนี่แหละ
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเช้าเด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า กินข้าวเช้าเด้อจ้า ไปขนดินมาก็เลยเฮ็ดกิน แล้วก็เลยสิกินข้าว ยังบ่แล้วอยู่ ไปส่งลูกสาว ไก่น้อยไปส่ง เกดเพิ่นก็หามาแต่มหาไซว่า
มาแต่นำย่าเพิ่น
เพิ่นไปเฮือนย่าเพิ่นสองสามมื้อ ย่าขึ้นฮอด หาก็มา แม่น้องต้อยเพิ่นบ่กินเด้อ เพิ่นอิ่มแล้ว เพราะว่าเพิ่นไปวัดมา เพิ่นกินข้าวอยู่วัด อิ่ม เพิ่นไปจังหันแล้วแบบตอนเช้า เหนื่อย เสียงเพลงเนาะ เอาแล้วแม่ ฟ้าใสไปโรงเรียนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เกดนำบ่ได้ไปโรงเรียน เกดอยู่เฮือน
ไปขนดิน
ไปขนดินช่วยสาวบ่มื้อนี้ ไปโรงเรียน
ขน
ขนดินช่วยสาว สาวตำบักหุ่งสู่กิน
จับเอ็นเบิดละ
จับเอ็นกันยัง
ขายก็มาขาย
คือจับเอ็นเนาะ
คือบ่ขาย
ขนดินก่อน มาเด้อ FC ทั้งไกลทั้งไกลเด้อ มากินข้าวเช้านำน้องต้อยเด้อจ้า
แซ่บ
มีแต่ FC เม้นมา พี่สาวน้องต้อยสวยจังเลย
หน้าก็บ่ได้แต่งคือกัน
เป็นแม่ลูกอ่อน
แป้งกันยังบ่ได้ทา ยังบ่สวยอยู่
กินปลา หมกปลา แซ่บนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมงเช้าเลยพี่น้อง กินข้าว วันจันทร์ ลูกสาวไปโรงเรียนมาเลย เสียงไพ่ยังกระดังเนาะ แซ่บ กินนะ ไว้อื่นไหม
ล้างยังไงบ้าง
อยากเข้า มีของบ่
กินน้ำ
ไป แซ่บ กินข้าวอิ่มแล้วก็สิหมักเครื่องเอ็นเว้นพี่น้อง หมักแล้ว แล้วก็ไปขนดิน ขนดินเข้าฮ้านคือเก่า เพราะว่ามันสูง มาตั้งโต๊ะมันยาก ปลาดุกหมู คนมันเข้ามามันเพียงแล้วมันก็บิดหน้าทางแล้วก็สบาย หมู่น้องต้อยว่าสิมาลิ้นนำแต่ว่าบ่ได้มาซ้ำพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นว่าไปหาหน่อไม้ เพิ่นสิมาลิ้นนำว่ะ หาหน่อไม้สู่กิน ไปน้อยอิ่มนะ อิ่มแล้วพี่น้อง คลิปนี้น้องต้อยก็สิลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องต้อยแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต้อยเด้อจ้า ให้น้องต้อยถึง 4,000 ไวๆ เนาะ ได้กินอยู่บ่ซี้นดาด บ่ได้กิน อยากอยู่บ่ ให้ถึง 4,000 ก่อนจะได้กินเนาะ
สาวต้อยสิซื้อซี้นดาดมาให้กิน
คลิปนี้น้องต้อยก็ขอบคุณ FC ทุกคน ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์นะจ้า น้องต้อยก็กราบคำว่าสวัสดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บาย